สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Virgin Tarot นะคะยิปซีสาวที่รู้ใจคุณนะคะ วันนี้นะคะหลาไม่ได้มาอ่านเคสนะคะ แต่หลาจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในฐานะการเป็นนักเรียนไพ่นะคะ มีคนมาถามหลาว่าหลาเริ่มเรียนไพ่ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ หลาก็ขอย้อนไปเมื่อ 9 ปีที่แล้วนะคะแหมหลายๆคนคงเดาอายุหลาสิคะ ไม่ต้องเดาค่ะ อายุหลาน่ะเกินเลข 3 อยู่แล้วนะคะ หลาเริ่มต้นนะคะโดยการที่ว่าไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องการดูไพ่มาก่อนเลยนะคะ แต่ว่านะคะตอนนั้นนะคะมีเพื่อนมาถามนะคะว่าหลาชอบทำงานอดิเรกอะไรนะคะ หลาก็ตอนนั้นนะคะ ถ้าตอนนั้นนะคะตอบได้เลยนะคะว่านอน แต่ไม่กล้าตอบเพื่อนไปนะคะ กลัวเพื่อนจะแบบด่านะคะ ก็เลยบอกว่าไม่มีนะคะ ซึ่งเพื่อนก็หายไปนะคะ แต่ว่ามีพี่ท่านหนึ่งนะคะ บอกว่าหลาเนี่ยเป็นคนที่มีความจำดี น่าจะลองไปเรียนยิปซีดูนะคะ แล้วก็มารับดูดวงนะคะ ซึ่งหลาก็คิดอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้สนใจอะไรนะคะ จนมาเมื่ออยู่ปีนึงนะคะ เกิดวิกฤตให้กับชีวิตกับตัวเองนะคะ คือเรามีการเปลี่ยนงานนะคะ พอเรามีการเปลี่ยนงานเนี่ย เราก็เริ่มอยากที่จะหาอะไรทำนะคะ อยากหางานอดิเรกทำนะคะ จนได้มารู้สึกว่า เอ้ย เราชอบอะไรนะคะ แล้วเพื่อนท่านเดิมก็กลับมานะคะ ตอนนั้นเราก็ตอบเพื่อนไปว่าน่าจะเป็นไพ่นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีความสนใจไพ่นะคะ ตั้งแต่ตอนม.ปลายจนกระทั่งถึงมหาลัยนะคะ แต่พอจบมหาลัยเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูไพ่ต่อ ตอนนั้นเป็นไพ่ป๊อกนะคะ แล้วเพื่อนถามว่าแล้วเป็นไพ่แบบไหนนะคะ เราก็ตอบไปว่าน่าจะเป็นยิปซีนะคะ เพราะว่าตอนนั้นนะคะจะให้เราถือกระดานชนวนถือชอล์กนะคะ เราก็คง ไม่ชอบนะคะ หรือว่าจะให้ไปดูแบบอื่นเราก็ไม่ชอบตัวเลขนะคะ เราก็รู้สึกว่ายิปซีเนี่ยน่าจะเหมาะกับเรามากที่สุดแล้วนะคะ เราก็เลยลองไป search นะคะ หาในตัว Search Engine ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเรียกว่า Google นะคะ ตอนนั้นจำได้เลยนะคะ ว่าพิมพ์ไปว่าเรียนยิปซีนะคะ โอ้โห ขึ้นมาเป็นแบบเป็นร้อยเลยนะคะ เราก็สแกนดูแบบคร่าวๆนะคะ แล้วก็ไปสะดุดอยู่ชื่อหนึ่งนะคะ เราก็รู้สึกว่าชื่อนี้โอเคนะ เราก็เลยเข้าไปดูในหน้าเพจเขานะคะ ก็ปรากฏนะคะ ก็เห็นรูปนะคะ เป็นรูปสัตว์นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค สงสัยเราจะได้คุยกับคนธรรมดาแล้วนะคะ เราก็เลยไปดูที่หน้าติดต่อนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ ลงแค่ตัวของอีเมลกับเบอร์โทรศัพท์ หลายๆคนคิดว่าหลาต้องโทรไปหาครูแน่เลยนะคะ ตอบได้เลยว่าไม่นะคะ เพราะว่าหลาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้านะคะ ก็เลยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องติดต่อทางอีเมลนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ หน้าเพจเขาก็มีการลงนะคะว่ามีประกาศเรียนนะคะ ซึ่งหลาก็เห็นแล้วนะคะ เราก็ลองมาดูในคลิปถัดไปนะคะ ว่าหลาเนี่ยติดต่อครูไปยังไงนะคะ แล้วครู ติดต่อกลับมายังไงนะคะ แล้วก็เริ่มเรียนกับครูเมื่อไหร่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ